กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนลาเพื่อคลอด
อานก ลือเป็นยังไงบ้าง ท้องแก่น่าจะใกล้คอกแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะเจ๊จุ๋ม หนูก็ว่าจะลาคลอด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลาได้กี่วัน แล้วตอนลาคลอดอะหนูจะได้เงินเดือนไหมคะ
ปัจจุบันกฎหมายได้กำหนดให้ลูกจ้างผู้หญิง สามารถลาเพื่อตรวจครรภ์และลาคลอดได้รวม เก้าสิบแปด วัน ซึ่งลูกจ้างก็ยังมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง และจะได้จากบริษัท สี่สิบห้า วัน ถ้าหากว่านายจ้างไม่ยอมจ่าย ลูกจ้างสามารถเรียกร้องได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถรับเงินจากประกันสังคม ตามเงื่อนไขที่ได้ส่งสมทบไปอีกด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ ได้เงินแน่ๆ แต่ได้ไม่เต็ม เก้าสิบแปด วัน ขอบคุณเจ๊มากๆเลยนะคะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บท้องจังเลยค่ะ งั้นลาคลอดเลยนะคะ
ตายเลี้ยว ลือจะคอกหรือเปล่าเนี่ย ใครก็หลายเรียกรถพยาบาลให้อั่วที อีจะคอกเลี้ยว
โอ๊ย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้